นี้เลยครับ
มันต้องยืนตรงไหนตรงนี้เหรอ
ยืนตรงนี้ ธรรมชาติมาก
ผมออกหนีไป ครับครับผมจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้
มันไม่ทำกันหรอกนายเสือ เชื่อฉันเถอะ
ผมตัดสินใจแล้ว ที่เธอบอกว่าฉันเกลียดเธอ ฉันไม่ได้เกลียดเธอซะอีก ฉันรักเธอต่างหาก
ความรู้สึกในใจที่อยากจะบอกทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับ อ่าครับผมก็ เอ่อ ก็อย่างที่ได้เห็นใน วิดีโอนะครับก็ เราก็ไม่ใช่เราเออก็เรานี่แหละเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเนาะก็ตั้งแต่เข้าวงการมา ในวันแรก
แล้วก็ วันต่อมามันก็ มีเวลาที่ไม่ค่อยดีบ้าง นะฮะก็ ผมไม่รู้จะขอขอบคุณยังไงที่ทุกคนก็ยัง ไว้ใจแล้วก็ เอ่อเชื่อใจที่ เลือกให้ผมมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เจ็ดปีก็ถือว่านานเหมือนกันเนาะก็ไม่คิดว่าจะอยู่ได้นานขนาดนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจเลยขอบคุณที่วันนี้ทุกคนพี่ๆทีมงานได้ fanclub ทุกคนได้ช่วยกันให้มันมีวันนี้ขึ้นมานะ ก็ ผมรู้สึกดีมากๆนะที่มีทุกๆคนอยู่ ตรงนี้เป็นเหมือนพี่น้องเป็นเหมือนเพื่อน เพื่อนกันทุกทุกทุกคนแล้วก็ ดีใจที่ได้เห็นบางคนนะไม่รู้จักกันแล้วก็มารู้จักกันด้วย พอผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้ร่วมทำบุญต่างๆด้วยกันนะครับ ขอบคุณขอบคุณมาก ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงผม ตลอดเจ็ดปีนี้ขอบคุณจากใจแล้วก็หวังว่าปีที่ ปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปเราก็จะยังมีกันแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้
Happy birthday to you.
เราไม่ได้อยู่เชียงใหม่แล้วกันเหรอวันนี้
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เดี๋ยวร้องดังๆเลยนะ Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ยังไงไม่ได้อยู่เชียงใหม่ไม่เมื่อเช้ายังส่งรูปมาอยู่เลย
เป็นเซอร์ไพรส์
เออขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็เค้กนี้จะได้กินกันทุกคนไหม <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์มา นี่อยู่จนตั้งแต่แรกเลยปะ เรา เราไม่เห็นเลยอ่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศความอบอุ่นในงานแฟนมิทติ้งของหนุ่มหมากที่เมย์ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หมดเวลาของเมย์ลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ